ถ้าใครเคยเสียดาย อยากให้ลองดูคลิปนี้ค่ะ ความเสียดายของโลกมนุษย์เราเนาะมีอยู่ สี่ อย่างค่ะ ความเสียดายแรกเป็นความเสียดายโครงสร้าง เป็นความเสียดายที่กัดกร่อนชีวิตเราทุกวันค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เสียดายที่เราเนี่ยไม่ได้เก็บตังค์ เสียดายที่เราไม่ได้มีวินัยในการออกกำลังกายมากพอสุดท้ายเราเป็นโรคเนาะ อันที่ สอง คือ boldless regrets ค่ะ boldless regret เนี่ยเป็นความเสียดายที่ทำไมเราไม่ทำให้มันสุดวะ อย่างแพรอย่างเงี้ยอยากได้ที่หนึ่งทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนให้มันถึงที่สุด ให้เราได้ที่หนึ่งวะ อันที่สามค่ะ moral regret เป็นความเสียดายแบบศีลธรรมค่ะ เสียใจที่เราเนี่ยโกหกแม่ เสียใจที่เราแกล้งเพื่อนบูลลี่เพื่อนตอนเด็กๆค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ ความเสียใจทางด้าน connection หรือว่า connection regret เนาะ คือเสียดายที่ทำไมเราไม่กลับไปดีกับเพื่อนคนนี้ เสียดายว่าทำไมเราไม่สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนี้เอาไว้ เนี่ยแหละค่ะ เป็นสี่ความเสียดายที่เกิดขึ้นในชีวิต บางทีเราย้อนกลับไปนึกแล้วก็เจ็บปวดเหลือเกินค่ะ ซึ่งคลิปถัดไปนะคะ แพลก็จะมาบอกวิธีการจัดการกับความรู้สึก regret เสียดาย เสียใจ รู้งี้สำหรับ สี่ อันนี้ค่ะ อย่าลืมไปดูคลิปหน้ากันนะคะ